จอ Top ทู เค นะครับ แรมแปด แรมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็รุ่นขายดีที่ร้านนะครับ เข้าเกียร์ถอย กล้องถอยหลังใหม่นะแบบ เอ เอช ดี เส้นวงเลี้ยว ระบบ แคนบัส ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ กล้องเดิมเนี่ย น่าจะน้ำเข้านะครับ ภาพไม่ชัดแล้ว ตอนนี้ภาพคมชัดมากนะครับ เวลาเพิ่มเปิดแอร์ นะครับ ก็จะมีสถานะแอร์บอกที่หน้าจอ เข้าเกียร์ถอยแจ๋วไปเลยนะครับ มีสถานะประตูนะครับ เปิดประตูนะครับ มีสถานะประตูบอก เอ ซี ทำงาน ระบบอากาศวนในรถนี่นะครับ ไฟผ่าหมากทำงานครบถ้วนนะครับ ระบบ ซี ดี ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถอดออกไปก็จะใช้เป็นจอจอ Android แทน จอใส่ซิมได้นะครับ สล็อตซิมนะครับ ก็อยู่ในเก๊ะ รวมทั้งมี ยู เอส บี อีกสองเส้นนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เดิมตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ แอปพลิเคชันติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ดูทีวีออนไลน์นะครับ ก็สามารถดูได้ นี่ครับเพิ่มแอร์ลดแอร์พัดลมนะครับ ก็จะมีสถานะบอกที่ตัวหน้าจอ Ford Raptor Gen หนึ่งนะครับ ปี สิบแปด ดูทีวีออนไลน์ครับ ดูได้เลย
ใหม่
เพิ่มเสียง
ด้วยเทคโนโลยี ไนอาซิโกลแอคทีฟซึมสู่ผิวชั้นนอก
ลดเสียงนะครับ
ลึกสิบชั้นผิว ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อฝังลึกรู้สึก
ดูกันชัดๆนะครับ เปลี่ยนช่องก็ back กลับแล้วก็เลือกช่องใหม่
ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชู
เข้าเกียร์ถอยเสียงเบาลงให้นะครับ
เฝ้าทูลละอองพระบาท
นี่ภาพชัดๆมุมมองแจ่มๆนะครับ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่า
โอเค มี หลากหลายนะครับ ทั้งกีฬา สปอร์ตต่างๆนะครับ ช่องหนัง เอช บี โอ Mono ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มีหลากหลายเลย มีสารคดี อันนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์อื่นก็สามารถรับชมได้เช่นกัน ดูหนังออนไลน์ผ่าน แอป YouFlix นะครับ นี่หนังมากมายให้รับชมได้เลยนะครับ คุณอยากฟังเพลงก็ YouTube Music ถ้าคุณมี Account ที่เป็น พรีเมียมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย อ่าถ้าเป็นพรีเมียมมันก็จะเล่นต่อเนื่องได้นะครับ นี่ยังไม่ได้ปรับ อี คิว เลยนะครับกำลังขับดีมาก แล้วเสียงใน Raptor ลำโพงก็ค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดชัดเจน YouTube ปกติ อ่าดูแบ่งสองหน้าจอได้ครับ กดปุ่มนี้นะดึงลงมากดปุ่มขวาเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าจอเปิด Google Map ขึ้นมาทางซ้ายเลย
สดชื่นพอแล้ว
ไปเซ็นทรัลศาลายา
เห็นนะ
นำทางให้เลยนะครับ
ว่ามึงพาผู้หญิงช้อนมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ใคร
ขวาก็ดู Google Map ไปเอ้ยดู YouTube ไปนะครับ
เซ็นทรัลศาลายา อาจติดไฟแดงหนึ่งชั่วโมงหากคุณไปถึง
หรือสลับนี่กดสลับนะครับ จอเร็วจอไวนะครับเข้าเกียร์ถอย
มุ่งไปทางทิศตะวันตก ไปตามซอยหมู่บ้านศูนย์พัฒนาธานี
อ่า เสียงเบาลงให้ยังทำงานต่อนะครับ กล้องขึ้นเต็มจอ เส้นบนเลี้ยวก็เลี้ยวตามนะครับ ยังคงเดิมอยู่เลย ภาพชัดๆนะครับ กล้องระบบ เอ เอส ดี
เขาติดรสชาติออสออสของมึง ก็เลยชงเนื้อทอดมาให้กินว่างั้นเถอะ
ปิด นี่ ดูได้กันแบบแจมๆนะครับ
แหมไม่ต้องมาขำเลย ที่กูทำเนี่ยเพราะว่ากูสงสารมึงหรอกตี้มึงจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงอาบนวดกูบ่อยๆไงกูก็เลยต้องไปพึ่งบริการของน้องอูเขา
ก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android High Spec
เออ
ตัว Top ทู เค นะครับ RAM แปด Snapdragon หกหกห้า ก็ระบบเดิมใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการตัดต่อสาย
เนี่ยว่าแต่มึงแค่ไอ้หน้าวัว
ติดต่อนายเอกได้ครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ทำไมพักเนี่ยกูสังเกตนะเว้ย
นะครับ ตามนี้เลยตามสติ๊กเกอร์นะครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
มึงไม่ค่อยจริงจังกับใครเลยวะ ทำไม
หกสองแปดหก
มึงจะทำตัวดีเพื่อกลับไปคบกับน้องทิพย์เหรอ
Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ขอบคุณน้องบอสครับ มีรถที่บ้านกี่คันก็ให้ดูแลนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เออว่ะกูได้ยินมาเหมือนกัน แล้วกูก็ได้ข่าวมาว่า